เริ่มได้ อ้าวยิงแล้วเหรอ ยิงไม่ไปบอกกันเลย
Subscribe to my channel.
เฮ้ย อันนี้เขาแถมให้เหรอ
อันนี้แถมอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ใช่ใช่เย็นไหม
สีเขียว
ผมตอนเริ่ม
สีเขียวถ้ามากันพร้อมกันก็น่าจะเกือบครบอ่ะไม่รู้ตีมันจะมาเปล่า
อ้าวเมื่อกี้ตีมาแล้วไม่เอา
แต่แดงอะขาดแน่นอนคนหนึ่ง
เอาเวลาเดินเลย ไม่คุยทำไมอ่ะ อะไรอะไร วันนั้น วันนั้นอ่ะ ตีแบตเสร็จอ่ะ
มาแล้วครับที่พี่โบ
ผมบอกผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เปิดทะลุช่องไปติดที่นุก
แต่เพื่อนอีกสามคนบอกว่าอยากกิน
เอาเข้าทางเกมกองกลางตัวจี๊ดเอาส่งให้บอลเฉยเลยไอ้ตัวนี้แม่งล้มบอลไปไม่รู้ มาแล้วพี่โบคือหลังไปก่อนให้เต้
สองสามชิ้น
เต้ให้พี่โบอีกทีนึง
อะไรตามมา
พี่โบมองไกลแล้วพี่โบยอด ย้อนหลังบอลไปนิดเดียว มาที่นุก นุกเข้ากลางมาเกม เกมคุกคิกคุกคิกคือโดนหัวโดนโดนหัวพี่โบ เข้าเข้าไปคางพี่โบไปแล้วดอกหนึ่ง สี่ปีครับไม่ใช่ของเรา อะไรวะเนี่ย ท็อปสอง มาที่เต้ มาที่พี่โบ พี่โบออกขวาไปบอลทันอยู่นี้บอลเปิดเข้ามาเกมสกัดไม่ได้
เต้ใส่กางเกงเรียบร้อยว่ะ นี่ สุดยอด
บอลจะเปิดเข้ามา
ถูกต้องตามระเบียบ
บอลเปิดตรงนี้เรียกเข้ามานี้โอ้โหพี่โบจะชาร์จวุดลูกเข้ามือม่อนไป ไอ้มอนมาให้นุกนุกเปิดเอาแล้วครับมาที่ก๊อฟเอาแล้วครับก๊อฟจะโต้ครับแล้ว เอาจะติด X ไอ้ส่งติด X อ๋อส่งให้ X นึกว่าส่งติด X มาแล้วครับ หลังได้ทุ่มอยู่ที่นุก
เดี๋ยวใครเหลือพี่แมนพี่แมนมาพี่สเกตมาเปล่า
เตะเตะเตะ เออโอเค
น่าจะมาแล้วนี่ สีแดงนี่บ้านหยอดว่ะ
เมื่อกี้เห็นคุยอยู่สองคน
ดูดิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเรียกหมอ เป็นด็อกเตอร์ครับนี่
หมอหมอ หมอนวดหมอนวด
หมอด้วย
ใครเห็นก็ว่านี่
โอ้ ขาอ่อนขาอ่อนเปล่าพี่โบขาอ่อน
พี่โบ พี่โบโดนไปสองดอกตรงนี้
พี่โบขาอ่อนเหรอ
วิ่งไปชนกันเฉยๆ
ไอ้พี่โบท่านจะเมาเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาวิ่งตามมาแล้ว
เราก็ดุชนสกัดสะกิดขานิดนึง
พี่โบสองดอกกันนะวันนี้สองดอกกันนะ
จะโดนเก็บครับวันนี้
มาที่ท็อปสอง
พี่โบยังไม่ยกมือไหว้ครับ
เปิดมาแล้วบอลเบิ้ลเร็วทีโอเข้ามือมอนเลย
เอาข้างไหนกันดิ ได้พัน มาจะดูข้างไหนวะข้างขวา
นุกนุกเปิดลูกนี้เอาละเกมมีพื้นที่เกมยังไง
ดูข้างไหนวะ
เกมออกซ้ายไปที่ก๊อฟก๊อฟกระโดดเอ้ยกระโดดเฉยเลย ก๊อฟเปิดติดเต้ก๊อฟมันได้อยู่เปิดให้เอ็กไอ้เหี้ย
โอ้ ย เอ็ก
ไอ้เหี้ยโล่งๆเลยลูกนี้
เอ็กเพื่อนด่าคุยอ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพูดจาหยาบคายนะเรา
ใครเห็นก็ว่าเข้าโอ้
ฟัง
ฝังบอกโอ้โหไอ้เหี้ย
ฟ้องด่าหน่อยดิ
เอ็กหุย
โอ้ยเหี้ยหน้าเข้าชิบหาย
น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
ไอ้ฟ้องเดี๋ยวมึงไปเคลียร์นอกรอบกันเลยนะ
แดกน้ำส้มเยอะไอ้เหี้ยดูดิยิงไม่เข้าเลยเปิดมาเดี่ยวยิงโอ้โหจับบอล
เอ็กเมื่อกี้ฟ้องบอก โอ้
จับบอลเลยยิงวะเนี่ย
เฮียที่ไหน
นุกนุกไอ้ตัวนี้ผิวผิวเว้ยเฮ้ยก๊อฟก๊อฟ ก๊อฟแทงมาติดเต้เอาละเต้โตกลับแล้ว เต้ไปแล้วเต้ไปทางซ้ายมาเดี่ยวจับบอล เข้ากลางมาเต้ทีเต้ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย โอ้โหนี้ เอ็กพลาดโอกาสไปได้ไงครับลูกนี้ ก๊อปก๊อปให้เอ็ก เอ็กเอ็กม้วนอยู่เอ็กจะแทงลูกนี้ให้เกมติด เข้าทางพี่เนก ให้บอล บอลมาที่เต้ มาออกมาที่ท็อปสอง คืนพี่โบไปก่อน โบกระชากพี่โบ อย่าให้มีดอกสามทะลุไปแล้วลูกนี้เอาแล้วนุกสกัดไม่ได้ ไอ้ตัวนี้พิ้วตัวนี้พิ้วอ่ะเปิดลูกนี้พี่เอ็กโล่งๆเลยพี่เอ็กยังไงม้วนม้วนนานด้วยโอ้โหเรียบร้อย
ใครอ่ะ
เอ็กอ้าวเฮียสายไม่ทัน สวัสดีครับพี่โต้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ห่างหายสนามนี้ไปนาน
หาย หายหายไปนานเลย
โอ้ ตายแล้วจะเตะเป็นไหมเนี่ย
บอกพี่แมน สนามเล็กนะไม่ใช่สนามใหญ่อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวมันเลย
มันไม่มีที่ให้วิ่งแล้ว
เออเลยสนาม
โอ้ยมาเดี่ยวลูกนี้ไม่พร้อมไม่พร้อม วันนี้ฟรอง ฟรองมองแล้ว เขาทำให้นุกนุกเบิ้ลเร็วทีเข้าทางเต้ไป เต้ล็อกไปหนึ่ง ขวาไปบอล กอล์ฟสัตว์ไม่ได้ เต้มาที่พี่โบ พี่โบดีดมามาเดียวโอ้ยในบอล บันทู
เอาอีกแล้ว
มาที่ท็อปสอง ท็อปสองล็อกไปหนึ่ง
อีกแล้ว
ยิงไกลออกไปเลย
เอ้ยเต้ย ตารางอ่ะเนี่ยเขียนอีกแล้ว เนี่ย
เขียนสีตามสีไงเขียนตามสีไง
เขียนผิดอีก เขียนผิดอีก
เขียนผิดปะเนี่ย
เขียนผิดไปเนี่ย ผมอะผมทำตารางด้วยวิธีของสำนักงานสถิติเลยนะ
ไม่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดี
ฝั่งฝั่งฝั่งโรงพยาบาลยิงไม่เหรอไม่ใช่ฝั่งเอ็กยิงพี่พี่เอก
เดี๋ยวพี่
เอาเสมอหนึ่งหนึ่งไม่เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสมอเสมอเสมอ
อ๋อเสมอเอ็กยิงแล้วเนี่ยลืมไป มาแล้วครับพี่นุก นุกไปทางซ้ายให้ก๊อฟไปทีนึงก๊อฟเปิดออกขวามาย้อนหลังฟองไปนิดเดียว
อันนี้มีโรงพยาบาลสองใช่ไหม
ท็อปสองเปิดเข้ามา ไม่มีไม่มีมีตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลเลย ก็เดี๋ยวแบ่งคนมาอยู่กันไป ลูกนี้รู้ช่องไป เข้ามือ มอนอ้าวมอนเฮียเปิดให้บอลเฉยเลยล้มบอลป่ะวะเนี่ยไอตัวนี้พี่โบยิงลูกนี้เข้ามือมอนไป เอาเอาเอามอนไม่จับด้วย ให้บอลอีกแล้วยิงแม่งเลยเฮียเอ้ยอยากซ้อมโกวะเนี่ย ไอตัวนี้มาที่ฟอง ฟองจะไปติดพี่โบ พี่โบเลงแล้วพี่โบยิงลูกนี้มอนปัดไม่ได้ นุกเคียวไปก่อน
ตำรวจแล้วกันนะ ตอรอ
ต่อรอ ตำราหวานเจี๊ยบโอ้ท็อปสองยิงเฉียดเสาไปนิดเดียว พี่เหลืออีกคนอ่ะพี่เหลือทั้งสาม มาแล้วมาที่เกม ทะลุช่องติดท็อปสองไปมาแล้วเป็นพี่โบโบล็อกไปหนึ่ง ไม่เท่าอะไรอีกอะ บอลเปิดยิงทันทีอย่าชวนคุยดีตอนนี้กำลังพากอยู่อย่าชวนคุยดีครับผม
ตำรวจไอ้จะได้เตะเยอะตำรวจได้เตะแค่หก
โอ้โหนี้มาเดียวเตะเบื้อไปดอกนึง ก๊อฟแทงมาติดที่เต้เอาบอลเกมได้บอลแล้วเอาแล้วท็อปเอ้ยฟองโอย้อนหลังเอ็กไปเลยตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวเรายังไงเนี่ย
เดี๋ยวเรามาสายอยู่แล้วต่อต่อกับออน
เอาไว้สำรอง
ไปแล้วพี่โบมาเดี๋ยวเบิ้ลเร็วทีโอ้โหลูกนี้โล่งๆเลยท็อปสอง โอ้เสยข้ามคานไปเฉย มามันมาที่นุก
ตำรวจเจอใครดีอ่ะ
ตัวเจอมี่ก็ได้มี่มาครบมาเยอะนี่ เธอเจอมี่ตำรวจเจอมี่หมาออกขวามาแล้วฟ้องฟ้องยิงเลยลูกนี้ข้ามคานไปเยอะเลย บอล บอลได้บอล วันที่พี่เน่พี่เน่เปิดลูกนี้มาเดียวจับบอลโอ้โหจับบอลไม่อยู่พี่โบจะกระดกติด ติดกอล์ฟอีกแล้วพี่พี่โบโดนอีกแล้วพี่โบโดนอีกดอกแล้วพี่โบโดนอีกดอก เตะมาที่พี่โบ พี่โบ พี่โบ ล็อกเข้าไปเปิดเรียบร้อยโล่งๆท็อปสอง ท็อปสอง
ก็เลย
ไอ้ไอ้นั่นเจ็บเหรอ เจ็บแขนเหรอ นุก มีน้ำแข็งมาครบเปล่า เวกยิงข้ามขาไป
ดำมากี่คนอ่ะรวมกับเราไหม
ดำน่าจะมาห้าหกคน
สีไหนที่มาน้อยสีแดง
แดงมาสี่ครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่เป็นคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มีแต่เราดูทั้งนั้น <laughs> อย่าลืมกดติดตามนะอย่าลืมบอกพี่กดติดตามก่อน
เดี๋ยวเรา เรามาแค่นี้
ก๊อฟจะเปิดเข้าไปเปิดย้อยๆลูกนี้เต้สกัดไม่ได้ เข้าทางพี่โบเอาไอเกมได้บอลมาที่ฟอง ฟองเปิดไปติดไอเกมแม่งสกัดเฉยเลยไอตัวนี้กองกลางตัวนี้มันร้าย ไอ้น็อตลงมาตอนไหนวะเนี่ยตกใจหมดเลยอ๋อแทนแทนนุกเหรอเจ็บแขนเหรอเมื่อกี้ ไปไหนล่ะ มาที่พี่โบ เปิดเต้ เต้ล็อก กลับสกัดไปมาเดียวยิงสวนเข้าไปเลยขอข้างไป ไอ้คนเจ็บไปไหนล่ะ น็อตเปิดย้อยๆมาเอาติดที่ท็อปเอาเกมได้บอลอยู่เกมเบิร์นเร็วมาที่ X เอาแล้ว X ยังไง X บอกใหญ่กว่า X จะกระชากไอ้เหี้ยจะไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยตกใจหมดเลยเป็นไงบ้างโดนอะไร
แขนลงครับ
แขนลงเหรอ
แต่มันกึกแต่ไม่หักนะพี่แต่ยังยกไม่ขึ้น
เออเออเออพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ใจ
ลูกนี้โล่งๆเลยเมื่อเดียวยิงลูกนี้โอ้โหโล่งๆไม่มีใครเลยครับยิงไปติดโกหมดเวลา ตำรวจกับ ม
Subscribe to my channel.
ี่ เราคง